กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุจิรัตน์เจียวกก อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ห้องสี่ เลขที่หนึ่ง โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือในอนาคตค่ะ ก่อนที่เราจะรู้จักกับเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือในอนาคตก็ต้องรู้หัวข้อที่ต้องการจะผลิตก่อนค่ะ ซึ่งหัวข้อที่ต้องการจะผลิตก็คือ โอ้โหไอเดีย เป็นแนวคิดที่แปลกใหม่น่าสนใจของเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่า Concept Phone ที่ใช้เทคโนโลยีในการผลิตล้ำสมัย มีฟังก์ชันการทำงานที่หลากหลาย ไม่ยึดติดกับรูปร่างลักษณะเดิมๆ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันนะคะ เพื่อมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันมากขึ้น ตอบสนองผู้ใช้งานและเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีในอนาคตค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือในอนาคตที่ต้องการจะนำเสนอในวันนี้ก็คือ โทรศัพท์มือถือบอกสภาพดินฟ้าอากาศค่ะ โทรศัพท์มือถือบอกสภาพดินฟ้าอากาศหรือ Weather Call Phone Concept มีแนวคิดและจุดเด่นคือ ตรงตัวเครื่องจะทำจากวัสดุโปร่งใสขนาดบางเฉียบ หน้าจอจะสามารถจะสามารถแสดงผลได้เต็มที่ ตัวเครื่องใช้ระบบสัมผัสในการควบคุมการทำงาน สามารถตรวจสอบสภาพอากาศในปัจจุบัน และแสดงผลบนตัวเครื่องได้ อย่างเช่นนะคะ ในวันที่มีอากาศปลอดโปร่งบนหน้าจอของโทรศัพท์ก็จะมี เอ่อ หน้าจอจะใสแจ๋วนะคะ แต่ถ้าหากวันไหนฝนตก หน้าจอโทรศัพท์มือถือก็จะมีหยดน้ำฝนเกาะอยู่ และถ้าวันไหนมีหิมะหรืออากาศหนาวเย็นนะคะ ก็จะมีจอก็จะเป็นฝ้าด้วยไอความเย็นของหิมะค่ะ ถ้าหากต้องการโทรออกหรือเขียนข้อความนะคะ ก็เพียงแค่ใช้ปากเป่าลม ไปที่หน้าจอก็จะสามารถเขียนตัวอักษรหรือวาดรูปต่างๆลงไปได้เลยค่ะ ซึ่งโทรศัพท์รุ่นนี้นะคะ เป็นผลงานการออกแบบของซุงซางซองค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือในอนาคตเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ